เมื่อคืนนอนเต็มอิ่มแล้ว เช้านี้ผมได้ขึ้นรถไฟมาเที่ยวแบบ one day trip ที่ไถหนาน ผมจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามมากันครับ ด้วยความที่ผมไม่ได้จองตั๋วรถไฟมาล่วงหน้า เลยต้องยืนจากสถานีเกาสงไปถึงสถานีไถหนาน ไม่นานครับแค่ประมาณ สี่สิบ นาทีเอง แต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนร่วมทางยืนด้วย ถึงไถหนานแล้ว ผมขอฝากกระเป๋าก่อนดีกว่าครับ เมื่อออกจากสถานีก็จะมีล็อกเกอร์อยู่ข้าง Family Mart หรือจะเดินเข้าไปซอยข้างๆ Family Mart ก็ได้นะครับ ก็จะมีล็อกเกอร์อยู่เหมือนกัน โดยล็อกเกอร์สามารถใช้เป็นเงินสดหรือบัตร Easy Card สำหรับในส่วนของ iPass ยังใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อฝากกระเป๋าเสร็จแล้ว จากนั้นผมก็เดินลงเดินขึ้น แล้วก็ข้ามถนนไปรอรถบัสที่ป้ายรถบัสตรงต้นไม้นั่นนะครับ เราใช้บริการรถบัสสาย เก้าสิบเก้า หรือสาย แปดสิบแปด ซึ่งเป็นรถบัสสำหรับการท่องเที่ยวในเมืองไถหนาน โดยรถบัสจะวิ่งผ่านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองไถหนาน เราสามารถขอข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้ที่ Travel Information ตรงสถานีไถหนานนะครับ โดยสถานที่แรกที่เราจะไปกันก็คือ Anping tree house หรือบ้านต้นไม้แห่งอันผิง ลงจากรถบัสแล้วเดินต่ออีกแค่นิดเดียวเองครับ เมื่อกว่า สองร้อย ปีที่แล้ว Anping tree house คือบริษัทการค้าและศูนย์กระจายสินค้าของหลายชาติ เพราะภูมิประเทศของเมืองไถหนานติดอยู่กับทะเล จนเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า พื้นที่บริเวณนี้กลับมาสู่การดูแลของไต้หวัน ที่นี่ได้ถูกให้เปลี่ยนเป็นพื้นที่แสดงงานศิลปะ Anping tree house ประกอบด้วยหลายส่วน ทั้งพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ การค้า แบบจำลองน้ำในอดีต สถานที่จำหน่ายของที่ระลึก คาเฟ่ แต่จุดไฮไลท์ก็คือบ้านที่ปกคลุมด้วยกิ่งก้านและรากของต้นไทร ที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยี่ยมชม ภายในบ้านก็มีงานศิลปะให้นักท่องเที่ยวได้ชมหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ จากนั้นผมก็เดินไปยัง Anping old fort ป้อมปราการอันผิง โดยระหว่างที่เดินไปก็จะมีร้านค้าตามสองข้างทางให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกัน Anping old fort ป้อมปราการอันผิง เป็นป้อมโบราณอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี สร้างโดยชาวฮอลแลนด์ในปี หนึ่งหกสองสี่ ในช่วงนั้นชาวฮอลแลนด์ได้ยึดไต้หวันเอาไว้ครอบครอง ป้อมปราการอันผิงนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในเมืองไถหนาน ด้านบนมีหอคอยสามารถขึ้นไปชมวิวเมืองไถหนานได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา จากนั้นก็เดินไปยังวัด Anping Kaitai tianhou ซึ่งเปิดบริการให้ประชาชนตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งจนถึงสี่ทุ่ม เจ็ดวันต่อสัปดาห์ เมื่อออกจากวัดผมก็เดินต่อจนถึง Anping port เพื่อที่จะมาดูวิวท่าเรือวิวทะเล เมื่อถึง Anping port เราก็จะเจอกับปลายักษ์ ซึ่งเราสามารถขึ้นไปชั้นสองเพื่อดูวิวของท่าเรือได้ จากนั้นก็นั่งรถบัสมาลงที่ป้าย Chikan tower ก็จะมาถึง Grand Mazu temple หรือวัดต้าเทียนโฮ วัดนี้สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ เพื่อบูชาเจ้าแม่หมาจู่ หนึ่งในเทพเจ้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไต้หวัน วัดนี้เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมมากมาย ราวกับห้องจัดแสดงศิลปะโบราณที่ทรงคุณค่า นักท่องเที่ยวสามารถแวะมาสักการะเทพเจ้าที่วัดนี้ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต จากนั้นเดินออกจากวัดมาเดินข้ามถนนก็จะพบกับ Chikan tower อีกหนึ่งป้อมปราการเก่าแก่ในเมืองไถหนาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ป้อมปราการนี้อยู่ใจกลางตัวเมือง ประกอบด้วย หอคอยหินที่สวยงามสองหลังตั้งอยู่ในสวนธรรมชาติ ภายในสวนมีบ่อปลาคาร์ฟและรูปปั้นมากมาย ทั้งยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม และสามารถถ่ายรูปคู่กับหอคอยได้อีกด้วย จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของไถหนาน โดยมีค่าเข้า ห้าสิบ เอ็น ที ดี และบริเวณโดยรอบยังมีร้านอาหารอร่อยๆ ให้ลองทานอีกเพียบเลยครับ จากนั้นก็นั่งรถบัสมาเที่ยวต่อที่ถนนโบราณอายุร้อยปีที่มีชื่อว่าเซินหนง โดยทั้งสองฝั่งของถนนเป็นอาคารเก่าแก่ เป็นตึกแถว สองถึงสาม ชั้น แต่มีการตกแต่งโฉมใหม่ให้ทุกอาคารไฉไลกว่าเดิม ทำเป็นศูนย์รวมและกระจายสินค้าเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ตอนกลางคืนจะสวยงามมาก เพราะมีการเปิดโคมไฟตลอดทาง แนะนำให้เดินบริเวณนี้และบริเวณใกล้เคียงในตอนเย็น เพราะจะมีร้านค้าและบาร์ดีๆจำนวนมาก ก่อนกลับก็มาเติมพลังด้วยการกินข้าวหน้าปลาไหลที่ร้าน A-Jiang Eel Noodle ซึ่งร้านนี้เป็นร้านดังของเมืองไถหนาน อยู่ใกล้ๆกับถนนเสิงหนงนะครับ จากนั้นก็เอากระเป๋าออกจากล็อกเกอร์ที่ฝากไว้ที่สถานีไถหนาน จากสถานีไถหนานขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีชาหลุน เพื่อขึ้นรถไฟความเร็วสูง เพื่อกลับไทเป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe thirty-five plus Journey ด้วยนะครับ และเรามาดูกันว่าทริปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน